ผึ้งน้อยบัซซี่ผู้ขยัน ในทุ่งดอกไม้ที่สดใส มีผึ้งน้อยตัวหนึ่งชื่อ บัซซี่ บัซซี่มีปีกสีทอง วับวาว แต่สิ่งที่บัซซี่ชอบที่สุดคือการเล่น ไม่ใช่การทำงาน เพื่อนผึ้งตัวอื่นๆ เช่น มาลีผึ้งน้อยขยัน ขันแข็ง กำลังบินเก็บน้ำหวานจากดอกไม้เพื่อทำน้ำผึ้ง แต่บัซซี่กลับบินไปมาเล่นซ่อนหา และเต้นรำกับผีเสื้อ บัซซี่มาช่วยพวกเราเก็บน้ำหวานสิ มาลีร้องเรียกแต่บัซซี่แค่โบกมือ แล้วบินหนีไป เดี๋ยวค่อยทำก็ได้น่า บัซซี่คิดในใจ วันแล้ววันเล่าบัซซี่ก็ยังคงเล่นสนุก ไม่ยอมเก็บน้ำหวานเลย สักนิดรังของบัซซี่ว่างเปล่าไม่มีน้ำหวานเก็บไว้เลย ไม่นานฤดูร้อนก็ผ่านไปฤดูใบไม้ร่วงมาเยือน และแล้วฤดูหนาวที่หนาวเย็นก็มาถึงต้นไม้ผลัดใบดอกไม้เหี่ยวเฉาหิมะเริ่มโปรยปราย เพื่อนผึ้งทุกตัวต่างพากันกลับรังของตัวเอง พวกเขามีน้ำผึ้งเก็บไว้มากมายสำหรับฤดูหนาว พวกเขากินน้ำผึ้งอย่างมีความสุข แต่บัซซี่ผู้น่าสงสารกลับไม่มีน้ำผึ้งแม้แต่นิดเดียว บัซซี่รู้สึกหนาวและหิวมากท้องของบัซซี่ร้องจ๊อกจ๊อก บัซซี่บินไปหารังของมาลี มาลีจ๋าฉันหิวเหลือเกิน มีน้ำผึ้งแบ่งให้ฉันบ้างไหม บัซซี่ถามด้วยเสียงแผ่วเบา มาลีแบ่งน้ำผึ้งให้บัซซี่กินเล็กน้อย บัซซี่จำได้ไหมที่เราชวนให้มาช่วยกันเก็บน้ำหวาน มาลีพูดด้วยความอ่อนโยน บัซซี่พยักหน้าด้วยความละอายใจ ฉันสัญญาว่าต่อไปนี้ฉันจะขยันทำงาน และไม่ขี้เกียจอีกแล้ว บัซซี่พูดอย่างหนักแน่น และตั้งแต่นั้นมาบัซซี่ก็กลายเป็นผึ้งที่ขยันที่สุดในรัง